สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ BA นะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ เราปรับประมาณการปี หกสิบ ลงนะฮะตามแนวโน้มต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับถ้าหากมาดูในไตรมาสหนึ่งนะครับเรามองแนวโน้มเนี่ยกำไรจะอ่อนตัวลงเทียบ year on year นะครับแม้จะคาดว่าผู้โดยสารยังเติบโตนะฮะแต่อาจไม่สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากบรรยากาศที่ต่อเนื่องของในช่วงของไตรมาสสี่นะฮะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังกังวลต่อการเดินทางมาไทยนะฮะซึ่งสะท้อนได้จากในช่วงสองเดือนแรกนักลงทุนต่างชาตินะฮะโตเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับในขณะที่การแข่งขันในธุรกิจเองก็ยังสูงนะครับเราก็คาดว่ารายได้ต่อตั๋วยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงนะฮะก็สวนทางกับต้นทุนที่ปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนน้ำมันที่ก็ทราบกันดีอยู่นะฮะว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับอีกทั้งค่าซ่อมแซมยังคงสูงต่อเนื่องนะฮะตามการซ่อมบำรุงเครื่องบินที่ถึงกำหนดนะฮะก็กดดันให้แนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่งนะครับอ่อนตัวลงเทียบ year on year นะครับ ทั้งปีนะครับคาดกำไรยังโตได้อยู่นะฮะแต่ก็ปรับลดคาดการลงนะครับแม้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะดูอ่อนตัวลงนะครับแต่ภาพทั้งปีนะครับคาด BA จะยังมีกำไรเติบโตได้อยู่นะฮะจากแผนการรับเครื่องบินเพิ่มอีกห้าลำเป็นสามสิบเก้าลำนะครับเปิดเส้นทางบินใหม่ทั้งในไทยนะครับ ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็จีนนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยจะเปิดเส้นทางบินจากเกาะสมุยนะฮะที่มีรายได้ต่อหน่วยสูงนะครับเพิ่มความถี่แปดเส้นทางทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มองเป้าหมายผู้โดยสารโต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ load factor นะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ BA ตั้งไว้เนี่ยยังเป็นไปได้อยู่นะครับปีนี้นะครับแม้จะไม่มีค่าใช้จ่ายภาษีที่เป็นวัน ไทม์เนี่ยเหมือนปีก่อนที่สูงถึงห้าร้อยหกล้านบาทนะครับแต่ต้นทุนจะสูงขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับแม้จะทำการ hedging ไว้แล้ว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็อีกครึ่งหนึ่งกว่าครึ่งนะครับไม่ได้ทำ hedging เอาไว้ก็จะปรับตัวขึ้นนะครับเฉลี่ยแล้วก็น่าจะส่งผลให้ต้นทุนน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับค่าซ่อมแซมที่ยังคงสูงตลอดปีนะครับจึงปรับคาดการกำไรลงมาอยู่ที่ สองพันสิบสอง ล้านบาทหรือโต สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year บนสมมติฐานว่ารายได้จะเติบโตที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว BA นะครับเนื่องจากแผนการเพิ่มฝูงบินแล้วก็การเปิดเส้นทางบินใหม่ๆนะฮะจะยังทำให้ BA เนี่ยมีกำไรเติบโตได้นะครับแม้เมื่อรวมกับมูลค่าเงินลงทุนในตัว บี ดี เอ็ม เอส ที่ถืออยู่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ เอส พี เอฟ นะที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ราคาพื้นฐานบนวิธี Sum of the Parts ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับแล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว BA ก็เป็นคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งนะครับของตัว จี เอฟ พี ที นะครับ เอ่อราคาหมูลดลงนะครับกุ้งอ่อนตัวนะฮะแล้วก็รายการพิเศษที่เกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะครับจะทำให้กำไรใน เอ่อ ลดลงนะฮะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ แม้ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเริ่มรวมงบการดำเนินงานของตัวเบลิซิโอนะครับกับโปแลนด์เข้ามานะครับ รวมถึงราคาวัตถุดิบที่ลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับแต่ผลกระทบจากราคาหมูทั้งในและเอ่อทั้งในไทยแล้วก็เวียดนามนะฮะที่ลดลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะครับอีกทั้งกุ้งเนี่ยก็ได้รับผลจากน้ำท่วมทางภาคใต้ส่งผลให้ปริมาณการขายอาหารสัตว์น้ำเนี่ยลดลงและยังมีค่าใช้จ่ายพิเศษจากการเข้าซื้อธุรกิจใหม่นะฮะ เราก็คาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งของ เอ่อ CPF นะครับจะลดลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year มาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ช่วงที่เหลือเรามองว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าแนวโน้มการดำเนินงานช่วงที่เหลือของปี ดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มไก่นะฮะจากการส่งออกเพิ่มขึ้นในหลายประเทศนะครับราคาวัตถุดิบที่ยังอยู่ในระดับต่ำนะครับส่วนกุ้งเนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวหมูยังไม่ดีนักนะครับจากราคาที่ตกต่ำลงมานะฮะธุรกิจในต่างประเทศจะยังทรงตัวทำให้ยังคงประมาณการกำไรปี หกสิบ ไว้เช่นเดิมนะครับ เอ่อเรามองว่าผลการดำเนินงานเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับโดยทางฝ่ายยังมีมุมมองบวกต่อการเติบโตในอนาคตนะฮะจากการขยายตลาดและก็ช่องทางใหม่ๆนะครับเพื่อทดแทนการออกอ่อนตัว จากในประเทศนะฮะซึ่งเป็นปัจจัยเร่งต่อการดำเนินงานนะครับเราก็แนะนำซื้อนะฮะตัว CPF นะฮะให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท คาดการณ์ผลประกอบการของตัว TMB นะครับ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับโดยมองว่าจะเป็นธนาคารที่มีผลประกอบการที่แย่สุดของกลุ่มนะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า พันล้านบาทลดลง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็เป็นผลมาจากนะฮะดอกรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยจะลดต่ำลงนะครับจากผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลง แล้วก็การเพิ่มขึ้นของการตั้งสำรองยังคงเป็นสาเหตุสำคัญของการลดลงของผลประกอบการนะครับ แม้ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจะต่ำลงก็ตามนะครับ สินเชื่อยังคงขยายตัวได้ดีนะครับโดยถ้าหากมาดูเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะพบว่า TMB มีสินเชื่อหดตัวลงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ month on month นะครับแต่ถ้าหากดูนะตั้งแต่ต้นปีนะครับก็ยังเติบโตได้ดีที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เป็นรองแค่เพียง เค เค พี ที่เติบโต หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คาดว่าสินเชื่อที่เติบโตจะมาจากสินเชื่อรายใหญ่นะครับ จึงเป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้ทางฝ่ายคาดว่า TMB จะมีผลตอบแทนสินเชื่อลดต่ำลงนะครับ TMB เนี่ยมีปัจจัยพื้นฐานดีขึ้นมาโดยตลอดนะแต่คาดว่าในไตรมาสหนึ่งจะได้รับผลกระทบจาก เอ็น พี แอล แล้วก็การตั้งสำรองประกอบกับราคาหุ้นเนี่ยก็ขึ้นมาเกินพื้นฐานที่ทางฝ่ายมองไว้ สองจุดสามหก บาทไปแล้วนะครับเราก็มีการปรับลดคำแนะนำของตัว TMB ลงนะครับมาเป็นขายนะครับ ก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ